สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกผู้ทุกคนมากค่ะยายจะพามาเบิ่งทะเล แล้วก็ดอกไม้สวยงามนะคะเห็นบ่ค่ะ ดอกผักกาด ค่ะค่ะยายจะไปเบิ่งทะเลเนาะ จากบ้านยายทั้งเนี่ย จะ พาย่างลงไป นี่ เห็นบ่นะคะทะเลนะคะ ทะเลฝั่งนู้นอันนั้นก็ม้าเพิ่น มันหนาวมันก็ใส่เสื้อให้มันพร้อมเนาะค่ะพ่อพี่น้อง
Don't touch the fence because it's electrified, okay? Electric fence.
โอเค รั้วไฟฟ้านะคะอย่าไปจับนะ แล้วบ้านยายบ่ไกลจากทะเลค่ะก็ส่ำติดทะเลล่ะ ย่างลงไปก็ฮอดแล้วเนี่ยทางนั้นก็ทะเล ม้าก็มีเด้อเพิ่นใส่เสื้อพร้อม โอ้กินหญ้าพรวดๆอยู่ เอ้า ฮัลโหล
Come on, get a move on.
กำลังบานเลยหอม What uh M K? Yeah. Yeah, over there is you want to try some over there? สวยบ่คะท้องฟ้าสีคราม สีฟ้า แล้วก็ดอกไม้สีเหลืองอุ้ยลมดีขนาดเลยบัดนี้ หนาวดีขนาด กำลังออกดอกเนาะ ยอดบักใหญ่ เก็บยอดอ่อนๆนี่ไปผัดกับน้ำมันหอยอู้คือสิแซ่บเนาะค่ะพ่อพี่น้อง กิเก็บของเพิ่นก็ย้าน เพิ่นจับ <laughs> นี่ยอดอ่อนๆที่เนี่ยผัดน้ำมันหอยนี่ นี่ อู้งามบ่พ่อพี่น้อง
Smell it, can you? Yeah.
Huh? Smell this one or smell shit?
No, I can smell the,
Yeah.
you know, the honey when they make it from this.
It look really good, this one. โอ้เหลืองสุดลูกหูลูกตาเลย บ้านก็อยู่ทางนู้นนะคะ นี่ก็ท่องทุ่งดอกผักกาดสีเหลืองอลามทางนี้ก็ติดทะเลนะคะ เห็นบ่ค่ะ ลมแห้งเนาะ เรือก็มี อันนี้ก็ สวยงามบ่คะ บรรยากาศ หนาวดีบ่ไปอยู่ข้างบนแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ลงไปดอก บ้านป้าอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะ บ้านป้า คุณผู้ชายบ้านป้าตาฝรั่งอยู่ทางนั้น